สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีหน่วยการเรียนรู้แสนสนุกค่ะ ชื่อว่าหน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ ไปรับชมความรู้กันเลยค่ะ หน่วย ต้นไม้ที่รัก อันดับแรกนะคะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะเด็กๆ นี่คือต้นส้มนะคะ เด็กๆลองสังเกตดูที่ลูกศรชี้นะคะก็คือ ดอก ดอก flower ใบ ใบ leaf ผล ผล fruit ลำต้น ลำต้น trunk ราก ราก root นี่คือส่วนประกอบของต้นไม้ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้กันดีกว่าค่ะ ใบนะคะทำหน้าที่สร้างอาหารและหายใจค่ะ ส่วนดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ ผลนะคะมีหน้าที่ขยายพันธุ์ค่ะ ลำต้นนะคะมีหน้าที่ลำเลียงอาหารค่ะ แล้วก็ชูกิ่งก้าน ส่วนรากนะคะก็จะยึดลำต้นและดูดอาหารค่ะ เด็กๆต้องจำให้ดีนะคะ ส่วนประกอบของต้นไม้มีประโยชน์มีหน้าที่แตกต่างกันค่ะ ต่อไปนะคะ ประเภทของต้นไม้ ต้นไม้มีหลายประเภท ประเภทแรกก็คือไม้ดอกค่ะ ใช่แล้วค่ะ ทานตะวัน กล้วยไม้ คุณนายตื่นสาย ทิวลิป นี่คือประเภทของไม้ดอกค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เรามาดูประเภทของต้นไม้ คือไม้ใบค่ะ ลิ้นมังกร ต้นเฟิร์น ต้นพลู ต้นมอนสเตอร่าค่ะ สวยมากๆเลยใช่ไหมคะ ไม้ใบหรือไม้ประดับนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูประเภทของต้นไม้ นั่นคือไม้ผลนั่นเองค่ะ เราทานผลนะคะ นั่นคือต้นแคนตาลูปค่ะ ต้นกล้วย ต้นมะพร้าว ต้นแอปเปิล และยังมีอีกหลายๆต้นนะคะที่ทานผลเด็กๆคงเคยรับประทานใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ค่ะ ขั้นแรกก็คือเราจะต้องเตรียมดินค่ะ ขั้นที่2เราก็จะต้องนำต้นกล้าลงดินค่ะ และขั้นต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็ต้องนำดินมากลบค่ะ และสุดท้ายก็คือเราก็ต้องรดน้ำค่ะ แล้วรอดูการเจริญเติบโตของต้นไม้ เด็กๆลองไปปลูกที่บ้านนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ การเจริญเติบโตของต้นไม้ ขั้นที่1 ต้นไม้เป็นเมล็ดค่ะ ต่อไปต้นไม้จะมีรากงอกออกมานะคะจากเมล็ด และต้นไม้ก็จะเริ่มเกิดขึ้นมาพ้นดินเป็นต้นอ่อนค่ะ และต้นไม้นะคะก็จะเริ่มมีใบงอกออกมาค่ะ และใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง ต้นไม้ก็จะเป็นต้นไม้เติบใหญ่ที่สวยงามค่ะ เด็กๆต้องหมั่นคอยดูแลต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ ต่อไป ประโยชน์ของต้นไม้ค่ะ ต้นไม้นะคะมีประโยชน์มากมายเลยก็คือใช้สร้างบ้านคนนั่นเองค่ะ แล้วก็ใช้สร้างคอกสัตว์ และใช้สร้างบ้านสัตว์เลี้ยงค่ะ ต่อไปประโยชน์ของต้นไม้ยังไม่หมดนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ยังมีอีกมากมาย เช่น สร้างเก้าอี้ สร้างเป็นโต๊ะนะคะ แล้วก็เป็นเตียง เป็นตู้ เป็นถังนะคะ สร้างได้หลากหลายเลย สามารถสร้างเป็นเรือก็ได้ หรือช้อนส้อมจากไม้นะคะ และก็รั้วค่ะ ยังมีอีกมากมายนะคะ ประโยชน์ของต้นไม้ใช้สร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ นี่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูประโยชน์ของต้นไม้อีกค่ะ ประโยชน์ของต้นไม้เลยที่สำคัญมากๆก็คือการลดโลกร้อนค่ะ แล้วก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนั่นเองค่ะ ที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า มีป่าก็สัตว์ก็จะมีที่อยู่นะคะ ดังนั้นต้องช่วยกันปลูกต้นไม้ค่ะ ต่อไป ถ้าเราไม่มีต้นไม้ โทษของการตัดต้นไม้ก็คือ อากาศร้อนค่ะ ทำให้อากาศร้อนนะคะ แล้วก็แห้งแล้ง ดินแตกระแหงนะคะ และที่สำคัญก็คือ สัตว์ไม่มีที่อยู่อาศัยค่ะ เห็นไหมคะ สัตว์ร้องไห้เลย สัตว์ต้องการป่า เพราะป่าคือบ้านของสัตว์นะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ การดูแลต้นไม้นะคะ เราก็จะต้องพรวนดิน รดน้ำ และที่สำคัญก็คือเราก็ต้องหมั่นดูแลใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอก ควรใส่แต่อย่าใส่บ่อยเกินไปนะคะ เพราะว่าดินจะเค็มค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เรามาตอบคำถามกันดีกว่านะคะ ให้เด็กๆบอกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากต้นไม้คนละหนึ่งอย่างค่ะ สัปดาห์นี้จบแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่อยพบกับคุณครูการ์ตูนใหม่ค่ะ บ๊ายบาย